สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากข่าวหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดตารางแม่ตุ๊กตาพารวยงวด สิบหก ธันวาคม เหลือเพียงอีก สี่ วันเท่านั้น กับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมกันแล้ว เชื่อเหลือเกินว่า ตอนนี้ผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค และข่าวหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังรวบรวมแนวทางเลขเด็ดเลขดังกันอย่างแน่นอน และวันนี้เราก็มีเลขตารางของแม่ตุ๊กตาพารวย มาฝากกันอีกเช่นเคย ซึ่งตารางแม่ตุ๊กตาพารวย ก็ให้โชคกับแฟนคลับมาแล้วหลายงวด มาดูกันว่ามีเลขอะไรกันบ้าง ตารางแม่ตุ๊กตาพารวยงวด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเลข สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เลขเด่น สอง และ สาม เลขที่แม่ชอบ สอง ห้า และ สาม เจ็ด สอง ห้า และ สาม เจ็ด อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ